จะเหี่ยวไหม 2,700 480 เลข10ออกไป 3,600 แล้วไหลยาวๆอย่างนี้ 5,200 ดีครับแล้วคูณ7และคูณ840แล้วคูณ8โอ้โห800คูณ9เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Wild Bandito นะครับผม ไปดูตารางการจ่ายคร่าวๆกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงกันนะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา scatter 3ตัวนะครับผมมา ขอลุยกันเลยดีกว่าขอจัดกันลุยเลยดีกว่าไปครับผม10ทีขอจัดกันแบบลุยๆๆๆกันไปก่อนเลยดีกว่านะฮะ ไปครับผม พอแบบให้แตกมั่งเลยให้แตกให้เห็นหน่อยเว้ย วายมาแล้วเว้ย สวย สวยไหลไป สวย สวยคูณ6แล้ว ไอเราก็นึกว่าจะไหลจัดไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆแม่147โอเคครับผม มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ มาแล้วครับผมช็อตแรก เข้าไหม ไม่เข้า ไม่เข้าเลยวะขออนุญาตขยับ bet เลยครับ เอาแกขยับ bet ทีไรเป็นอย่างนี้ทุกรอบ ไปเข้าให้หน่อยไป เข้าให้หน่อยมันต้องเข้าให้หน่อย เข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อยต้องเข้าให้หน่อย ไปครับผม สวยว่ายมา2ตัว ไม่เพิ่มเลย ขออนุญาตเทอร์โบไปเลย มาแล้วครับผมวาย2ตัวโพ สวยไหลไปไหลไป คูณ4แล้ว คูณ5แล้ว โอลามูชาชา เบาจัด โอ้เบาจริง เบาจริงไม่ไหวแล้ววะหงุดหงิดเป็น50เลย เป็น50เลย ไหลมา ไหลมาอีก คิวออกหน่อยคิวคูณ4โอเค 2,400 โอเค900มันต้องอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้โอ้โห เกือบเสียทรง เกือบเสียทรง สวยคูณ3คูณ4คูณ4 Y มาโอเค290คูณ5 Y 3ตัว3,000คูณ7คูณ8 3,600ว่ะ มาแล้วผมมีทุนแล้วก็ขออนุญาตขยับเป็น200เลย แล้วมาดูกันว่าจะช่ำชองหรือเปล่า จะเหี่ยวไหม2,700 480เลข10ออกไป3,600แล้วไหลยาวๆอย่างนี้5,200ดีครับแล้วคูณ7และคูณ840แล้วคูณ8โอ้โห800คูณ9กะเป้าหมายกะคูณ10เลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม